สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT ทุกท่านกันนะครับผม สวัสดีคุณมอเร็กซ์นะครับผมยังไงก็รอด สวัสดีผู้พันตุ้ยซันเดอร์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณรัสแรนอุ้ยหายไปนานเลย สวัสดีคุณรัสแรนนะครับรัสแรนนะครับผมยังไงก็รอด เราจะต้องมาดูกันก่อนสิครับว่ามันจะรอดหรือมันจะร่วง เราอย่าไปคิดว่ามันจะรอดอย่างเดียวสิครับ เพราะผมก็เคยแตบ power supply กลางไลฟ์มาแล้วนะครับผมและผมต้องบอกเลยว่าวันนี้สเปคที่เราจะ test ทดสอบกันเนี่ย มันดูจะค่อนข้างโอเวอร์ไปไกลนิดหนึ่ง ตอนแรกผมบอกไปว่าอะไรนะ RTX 5070 ใช่ไหมเออ นั่นแหละมันดูโอเวอร์ไปไกลมาก เพราะว่าคงไม่มีใครใช้ RTX 5070 กับ Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แล้วผมก็ไม่เคยแนะนำว่าใช้ RTX 5070 ให้ใช้กับ Power Supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ วันนี้เราทดสอบเราทดลองเพื่อเป็นวิทยาทานในการที่แบบว่า เฮ้ย power ตัวเนี้ยถ้ามันดึงวัตต์สูงเนี่ยวัตต์ peak ๆเนี่ยโวลต์มันจะไม่ drop โวลต์มันจะไม่ตกคอมมันจะไม่ดับมันยังสามารถใช้งานได้นะครับแล้วก็วันนี้ตอนแรกอะผมลอง Ryzen เจ็ด กับ RTX 5070 ผมบอกเลยว่ามันไม่มันนะครับ มันกินไฟได้แบบน้อยมาก เราก็เลยอัปเกรดเป็น Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ X ทรี ดี นะครับ พร้อมกับการ์ดจอ RTX 5070 เพื่อที่เราจะมาลอง power supply สอง ตัวในวันนี้ ซึ่ง power supply ตัวเนี้ยราคาถูกจริงนะครับ ถูกในระดับที่แบบว่า แบงค์พันมีทอนนะครับตัว KF ห้าห้าศูนย์ จริงๆ ราคามันอยู่ประมาณ พันสองร้อย แหละ แต่กดโค้ดส่วนลดนู้นนี้นั้น เหลืออยู่แค่ ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับคุณวิชัยวุฒินะครับผมผมตั้งตารอพี่นพรีวิวแรมเทพอยู่นะครับแรมตัวไหนอะแรมเทพ ผมเคยสัญญาตัวไหนวะแรมเทพจำไม่ได้ด้วยสัญญาไปทั่วเลยนะครับ อาร์ โอ จี ประกาศเลิกทำมือถือแล้วน่าเสียดายจริงอ่ะใช่ครับเอาจริงๆผมมี ผมรู้ข่าวตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วแหละตอนที่ผมถ่ายรีวิวมือถือ Red Magic ผมก็มีพูดแบบเป็น hint key ไปนะว่าเขาคิวไปหนึ่งคิวแบบคิวจริงๆก็คือ ASUS อาร์ โอ จี เรียบร้อยประกาศเลิกทำสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็น ZenFone ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ จี Phone หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ทางโทรศัพท์มือถือ ASUS ถอนตัวเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ไม่น่าจะไหวเอาจริงๆ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ผมอยากลองครับแต่ว่า ห้าศูนย์แปดศูนย์ น่ะสายเสียบมันไม่พอนะครับคือไอตัวสายแปลงการ์ดจอมันจะต้องใช้สามหัวถึงสี่หัวแต่ power supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์อ่ะมันมี พี ซี ไอ อี แปด pin แค่สองหัวเท่านั้นผมก็เลยไม่ได้ใช้ตัว ห้าศูนย์แปดศูนย์ ในการทดสอบนะครับก็แทนที่จะใช้การ์ดจอสูงยัด ซี พี ยู สูงขึ้นไปแทนเพราะว่า Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ X ทรี ดี กับ RTX 5070 คงไม่มีใครใช้ power supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์หรอกครับอ่ะมองแต่แว่นตลอดเลยครับอุ้ยส่งมาอย่างนี้ มองแต่แว่นอย่างนี้ก็เขินแย่เลย นี่คือแว่นตา Ophtus นะครับผมที่เป็นแว่นกันแดดแล้วผมบอกได้เลยว่าเขามีสองสีนะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงิน cool ๆนะครับแล้วถ้าสมมุติใครอยากได้แบบเท่ๆนี่สีน้ำตาลใส่เข้าไปว่าโอ้โหกันแดดได้เป็นอย่างดีนี่คือแว่นตากันแดดนะครับไม่ใช่แว่นสายตานะครับใครที่แบบว่าออกแดดบ่อยๆขับรถดูนี่นั่นบ่อยๆอยากใส่แว่นกันแดดไปลองหาดูกันได้ครับ Ophtus นะครับตัวนี้เป็นเลนส์พิเศษ Polarize Pro นะครับเวลาที่มองจอโทรศัพท์มือถือหรือทีวีเนี่ยจะไม่เกิดภาพลุ้งนะครับเพราะถ้าสมมติคุณเคยใช้งานพวกแว่นตากันแดดเนี่ยมักจะเกิดภาพลุ้งเวลาที่มองพวกหน้าจอ แอล ซี ดี ต่างๆนะครับผมอธิบายเรื่อง Silver Gold อีกทีครับยังงงๆโอเค โลโก้ตัวนี้ใช่ไหมครับ แปดสิบ plus หลายคนอยากจะรู้ แปดสิบ plus White แปดสิบ plus Bronze แปดสิบ วัน เก Silver Gold Platinum Titanium มันคืออะไร ตัวโลโก้ แปดสิบ plus ตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวโลโก้บ่งบอกว่า power supply ตัวนั้นมันดี แต่เป็นโลโก้ที่เอาไว้บ่งบอกว่า power supply ตัวนั้นน่ะ มีค่า loss rate หรือค่าสูญเสียไฟที่ต่ำใช้คำพูดว่าค่า loss rate หรือค่าสูญเสียไฟที่ต่ำนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ปกติเนี่ย power supply กินไฟจากปลั๊กไฟบ้าน หนึ่งร้อย วัตต์ ถ้าได้ แปดสิบ วัตต์ อ่าถ้ามี แปดสิบ พัทขั้นต่ำก็คือต้องแปลงได้ แปดสิบ วัตต์ กิน หนึ่งร้อย วัตต์ เอ ซี จ่ายไฟได้ แปดสิบ วัตต์ ดี ซี ถ้า power supply ที่ดีหน่อย เช่น แปดสิบ พัทบอลกิน หนึ่งร้อย วัตต์ จ่ายได้ แปดสิบสาม วัตต์ ดี ซี ถ้าเป็น power supply ที่เป็น silver อันนี้ตัวเลขสมมุตินะ กิน หนึ่งร้อย วัตต์ จ่ายได้ แปดสิบสี่ วัตต์ ถ้าเป็น แปดสิบ plus Gold กิน หนึ่งร้อย วัตต์ จ่ายได้ แปดสิบหก แปดสิบเก้า วัตต์ ถ้าเป็น แปดสิบ พัทแพลตินัมกิน หนึ่งร้อย วัตต์ จ่ายได้ เก้าสิบสอง วัตต์ ถ้าเป็นตัวไทเทเนียมกิน หนึ่งร้อย วัตต์ จ่ายได้ เก้าสิบห้า วัตต์ อะไรประมาณนี้นะครับ คือค่า loss เนี่ยมันจะต่ำมาก loss ในที่นี้คือ loss ไปไหน loss ไปเป็นความร้อนนะครับ อันนี้คือหลักการของโลโก้ แปดสิบ plus โลโก้ แปดสิบ plus คือโลโก้ฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า ยิ่ง tier สูง ยิ่งประหยัดไฟในการใช้งานเท่ากันนะครับผม ถ้าสมมุติคุณลองอยากจะรู้ แปดสิบ plus คุณไปหา แปดสิบ plus ไว้มา หนึ่ง ตัว และคุณไปหา แปดสิบ พัทไทเทเนียมมา หนึ่ง ตัว แล้วคุณลองใช้คอมพิวเตอร์ตัวเดียวกัน แล้วลองวัดที่รางปลั๊กการกินไฟจากรางปลั๊กจะไม่เท่ากันนะครับ การกินไฟจากรางปลั๊กจะไม่เท่ากัน สมมุติคุณใช้ system นี้ power supply ตัวไว้เนี่ยกินไฟรางปลั๊ก หกร้อย วัตต์ คุณเปลี่ยนเป็นตัวไทเทเนียมอาจจะกินไฟเหลือแค่ ห้าร้อยยี่สิบ วัตต์เลยนะครับ มันจะประหยัดไฟได้มากกว่านั่นเองนะครับสำหรับตัวโลโก้ แปดสิบ พัทนะครับ โอกาสดังปุ๊บปังเป้าเนาะอ่าก็อาจจะเป็นไปได้เดี๋ยวลองดูกันนะครับ สวัสดีครับคุณนพและทีมงานทุกคนนะครับ คนลาวสามารถสั่งของกับพี่ได้ไหมผมไม่ได้ขายของนะครับ ผมมีหน้าที่รีวิวสินค้าลอง test ลองทดสอบให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงมันพังมันเสียอะไรหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ผมไม่ได้ขายเนาะอ่ะวันนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่า ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ซี พี พี ซี Cooler นะครับผมนี่คือ Power Supply Series KF นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทตัวนี้นะครับ ถ้าเรามาลองดูสเปคกันเนี่ย อ่า สิบสอง โวลต์จ่ายไฟได้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง วัตต์นะครับ แล้วก็ Max รวมกันเนี่ยก็ สิบสามจุดสาม โวลต์กับ ห้า โวลต์จะอยู่ที่ ร้อย วัตต์ Total Output เขานับเป็น ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ส่วนตัว หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ถ้าคุณอยากจะได้กำลังไฟที่สูงมากขึ้น ตัวนี้ สิบสอง โวลต์จ่าย ห้าร้อยแปดสิบแปด วัตต์นะครับ แล้วก็ total output อยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ อันนี้คือตัว หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งผมไม่อยากรีวิว หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ผมอยากรีวิว ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เพราะว่า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ยราคาไม่ถึงพัน ถูกมาก ถูกแบบถูกโคตรนะครับผม ราคาดีจริง ราคาถูกจริงนะครับผม ตัวนี้ในกล่องมีสาย สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ สาย สองร้อยยี่สิบ โวลต์แถมมาให้ แล้วก็จะมีในส่วนตัว cable tie แถมให้เล็กน้อยพร้อมกับน็อต สี่ ตัวที่เอาไว้ยึดเอาไว้ติดตั้งนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัว power supply ครับชเวฟนี่ อ่ะ เดี๋ยวผมวางกล่องลงไปก่อนนะครับ ตัว power supply เป็นตะแกรงสวยงามนะครับผม แล้วก็ด้านหลังตัวนี้มีไฟปลั๊กไฟเลี้ยงพร้อมสวิตช์เปิดปิดสำหรับการจ่ายไฟเลี้ยงของตัว power supply นะครับผม แล้วก็ด้านนี้มีฉลากบอกเอาไว้นะครับ พวกฉลากก็เหมือนตามด้านหลังกล่องที่เมื่อกี้ผมพาไปดูนั่นแหละครับผม เหมือนผมเห็นพี่นพขายบ้านหรือเปล่าครับ บ้านขายได้หรือยังครับ ขายครับ ยังขายไม่ออกเลย ผมขายบ้านอยู่นะครับ ใครสนใจสามารถมาสั่งซื้อได้นะครับ มีราคาพิเศษให้ลูกเพจ Extreme IT ใส่โค้ด Extreme IT ลดไปเลย หมื่น บาทนะครับผม ใครอยากซื้อบ้านผมผมให้ส่วนลดเหมือนกันนะครับผม อ่ะสำหรับ power supply ตัวนี้ ดีหน่อย ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ได้สายไฟสีดำทั้งหมดไม่สามารถถอดสายได้นะครับ ตัวนี้มี ยี่สิบสี่ pin มีหัว Molex มีหัว SATA ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะมากพอสมควรอ่ะเดี๋ยวผมขอแยกสายออกมาก่อนละกันนะครับสำหรับ ซี พี ยู เนี่ย โห ปกติ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์จะได้ แปด pin หัวเดียว แต่ตัวนี้ได้ แปด pin สอง หัวสำหรับเอาไว้ต่อไฟเลี้ยง ซี พี ยู นะครับ แล้วก็ในส่วนตัวการ์ดจอก็จะมี แปด pin จำนวน สอง หัวเช่นเดียวกันนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ถือว่าให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หัว Molex มี สอง หัวนะครับ Molex สี่ pin เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ แล้วก็สาย SATA มี สอง สี่ หก หัว SATA มี หก หัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือที่เขาให้มาในระดับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับทำไมพี่ถึงใส่แว่นเหรอครับ เอาแบบสัตว์จริงเลยป่ะทำไมผมถึงใส่แว่นครับ ถ้าเมื่อก่อนผมใส่ตาสั้นครับ ถ้าตอนนี้เหรอครับออฟตัสเขาสปอนเซอร์เราครับ เราก็ต้องช่วยขายของให้เขาได้นะครับ แล้วมันเป็นแว่นตากันแดดที่ดีนะครับ ใครที่แบบออกดงออกแดด คุณสามารถใส่ได้ เอาจริงๆ ผมมักจะชอบใส่ตอนขับรถ เพราะผมชอบติดฟิล์มใส ใส่แว่นกันแดดไป soft แสงกำลังดีนะครับ อ่ะ เรามาลองแกะไส้ในกันดูดีกว่านะครับ ผ่อน Shopee ได้ไหมครับ ได้อ่ะฮะ ผ่อน Shopee บ้านเหรอครับ ไม่น่าได้นะครับผม อันนั้นน่าจะเกินวงเงินเกินไปนะครับ รอดู ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ดันรุ่นใหญ่ สวัสดีพี่อ้อยด้วยครับ เดี๋ยวนี้หายหน้าหายตาไปเลยนะครับผม หรือว่าผมหายไปแล้วไอ้นี่เองว่ะ เพราะช่วงนี้ไลฟ์น้อย แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไลฟ์ถี่ๆไลฟ์รัวๆเลยครับ เดือนหน้าเดี๋ยวรอดูกัน รับรองไม่ต่ำกว่า สิบ ไลฟ์นะครับผม เปิดออกมาชวิบหนึ่งน็อต น็อตที่สองชวิบนะครับ เล่นแค่ แปด ชั่วโมงพอได้ แต่ถ้า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน่าจะพังไว เอาตรงๆเลย การ์ดจอไม่ได้กินไฟอะไรขนาดนั้นนะครับผม ผมลองโหลดแล้วถ้าสมมุติใส่ Ryzen เจ็ด อ่ะ กินไฟอยู่แค่เท่าไหร่นะที่ผมลอง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์เองครับ จริงๆ system เนี้ยใช้ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์จริงจังยังเอาอยู่เลย แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็สัก หกร้อยห้าสิบ วัตต์เอาสบายใจดีกว่านะครับ อ่ะเลื่อนตรงนี้ถ่ายน็อตถอดน็อตตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดตรงนี้นะครับผมเรียบร้อยตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้ โอ้ขันน็อตสี่ตัวยกออกได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเจอกับ พัดลมที่เขามีการแปะบังเอาไว้หนึ่งชุดนะครับ เพื่อป้องกันแล้วก็ไส้ด้านในอันนี้ก็เรียนกันตรงๆ ไม่ได้ดูวิเศษ ไม่ได้ดูวิริสมารา เพราะว่านี่คือ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ที่เป็นราคาแบบเน้น value นะครับ มีตัว capa สำหรับคอม เอ็น แอล เอ็น ให้หนึ่งตัว แล้วก็มีตัว อ่าผมติดชื่อเรียกว่ามันคือ MOSFET ครับกันกันไฟกระชากไฟเกิน กันไฟฟ้าผ่ามาให้หนึ่งตัวนะครับ มีแกนเฟอร์ไรท์ที่ป้องกันในส่วนตรงนี้มาให้นะครับหนึ่งตัว มีหม้อแปลงแปลงไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีคอยอยู่ที่บริเวณตัวนี้ ส่วน capa ไม่ได้เป็น Japan Grade เป็นแบบปกติทั่วไปนะครับ มีฟิวส์อยู่ที่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวตรงกลางๆ ก็ ห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ผมมองว่าไม่ได้มีอะไรที่แบบมันจะต้องโอเวอร์อะไรขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เท่านี้ก็ถือว่าน่าจะโอเค สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปลองดูกันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ตัวเนี้ย ไม่มีตัวไมโครชิปปกติอะถ้าเป็น power แพงๆ มันจะชอบมีไมโครชิปพวกนี้ที่อยู่ตรงบริเวณพวกนี้เป็น processor ที่เหมือนกับว่าเอาไว้ทดไฟเวลาที่มีการดึงกำลังไฟสูงๆ แล้วโวลต์จะ drop พอโวลต์ drop มันก็จะชดเชยขึ้นมา แต่ตัวนี้เหมือนจะไม่มีตัวชดเชยโวลต์ drop มาให้นะครับ ไม่น่ามีมาให้ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะรอดไหมนะครับ ถ้าเทียบกับลูกรักพี่นพคิดว่าอย่างไรอะถ้ามองด้วยตาเปล่าผมว่าพอๆกันครับ ไม่ได้มีความแตกต่างแบบนัยยะสำคัญแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว อันนี้มันมองด้วยตาเปล่า มันตอบไม่ได้ เดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นเขียงกัน ไส้ในใกล้เคียงกันสำหรับลูกรักผมนะครับ จริงๆ ตอนนี้ผมเปลี่ยนลูกรักมาแล้วนะ ลูกรักผมน่าจะเป็นอะไรนะ Dark Flash Dark Flash แม่งถูกโคตร Dark Flash ไปลองดู power supply Dark Flash ได้ผมรีวิวไว้ อันนั้นถูกเกินไป นะครับ ถอดสายได้ถูกเกินไปนะครับผม พี่คิดไงที่ผมจะเอา Ryzen ห้า สองพันหกร้อย ไปใส่ชุดน้ำเปิด ผมคิดว่า <laughs> พูดไปจะดูรุนแรง แต่ถ้าอยากจะให้พูดจริง ๆ ก็คือไร้สาระครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะเอาตังค์ชุดน้ำเปิดนะครับผมไปอัพ ซี พี ยู ดีกว่าครับ เป็น Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เงี้ย รับรองได้ performance ได้ประโยชน์ที่ดีมากกว่าครับ อาจจะดูพูดจารุนแรง แต่มันคือเรื่องจริงนะครับผม ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับ ก็ลองดูกันละกัน อ่ะโอเค ตอนนี้ power ผมประกอบกับเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมา test กัน นี่คือ test bed ของเรานะครับผมมา ใส่ไปเลยยี่สิบสี่ pin นี่วางตั้งให้เห็นเลย อึ๊บ นะครับผม แล้วก็ ซี พี ยู นะครับผม สายไฟเลี้ยง ซี พี ยู แปด pin นะครับ ชวบ นะครับ แล้วก็ สายไฟเลี้ยงการ์ดจอ แปด pin สองหัวนะครับ เรียบร้อย แล้วที่เหลือ ต่อสาย นะครับ แล้วก็ต่อสายการ์ดจอ ยิงสายแลนไม่ต้องก็ได้ไม่ได้ใช้ นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกไหมที่เราจะต้องต่อต่อโวลต์มิเตอร์เพื่อดูกำลังไฟกัน แต่ผม อุ้ยทำไมจอมันดูลายๆ แต่ผมเดานะ ไฟน่าจะมีการแกว่ง เพราะว่ามันไม่มีตัว processor ที่เอาไว้ เลี้ยง อันนี้เดา อันนี้เดา เดี๋ยวรอวัดของจริงว่า drop ไม่ drop นะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อย เปิดเครื่อง ตุ่ม ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน พี่นพนักทรมาน power supply มาอีกแล้ว เอาจริงๆ ผมคิดว่าผมน่าจะเป็นนักทรมาน power supply อันดับต้นๆ ของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ น่าจะไม่มีใครทรมาน over แบบผมอยู่แล้วแหละ เพราะว่า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์อ่ะ ตามเกณฑ์เขาอ่ะ ก็ควรต้องใช้คอมแบบ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ อะไรประมาณนี้แค่นี้ก็พอแล้ว ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ ถ้าตามสเปคที่ NVIDIA requirement ไว้คือ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ขั้นต่ำ แต่เราต้องการทดสอบเพื่อให้ดูว่าเวลาที่มันโหลดสูงสุดแล้ว power supply มันยังเอาอยู่นะครับ มันยังเอาอยู่ มันยังไม่ดับ มันยังแบบไปได้ มันยังโอเค ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะ ฮึบ อ่ะ ชแมปเดี๋ยวผมจะตั้งตัวนี้ไว้ ตอนนี้ สิบสอง อ๋อ ติดลบด้วย สักครู่หนึ่งนะครับ ผมจะต้องสลับสาย ฮึบ ได้ปะแป๊บหนึ่ง สิบสองโวลต์มาแล้ว โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะปากปรับให้หน่อยครับ ดูจอเล็กชวบว่ามันจะรอดหรือว่ามันจะร่วงนะครับผมชวบชวบนะครับผม ซูมเข้ามาได้ไหมครับ โอเค เดี๋ยวผมขอซูมตัวโวลต์ให้เพื่อนๆก่อนนะครับผมว่ามันจะกี่โวลต์ มันจะ drop เท่าไหร่ มันจะเป็นอย่างไร โอเค ตอนนี้ไฟ สิบสอง โวลต์ค่อนข้างแรง สิบสองจุดสี่ โวลต์นะครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์ เรามาเช็คสเปคกันสักนิดนึงดีกว่านะครับผมว่าสเปคของเครื่องนี้มันคือสเปคอะไรนะครับผม ขอ temp ครับ ขอ temp อ่า ผมยังไม่ได้ลง ซี พี ยู Z หรือนี่ จริงๆด้วยยังไม่ได้ลง ซี พี ยู Z เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะต้องลงตัว อ่า ผมไม่ได้ต่อเนี่ย เมื่อกี้อุตส่าห์พูดอยู่ พอดีปีใหม่เราจะค่อนข้างเคลียร์ Windows Windows ใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้แบบเครื่องมัน clean clean นะครับ อ่าแล้วก็ FurMark จริงๆ FurMark ก็น่าจะบอก System Spec ได้นะครับเนี่ย ซี พี ยู โอเค เห็นอยู่ งั้นเราไม่ต้องใช้ตัว ซี พี ยู Z ก็ได้นะครับ Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ X ทรี ดี นะครับ นี่คือ ซี พี ยู ของเรา การ์ดจอ RTX 5070 นะครับ ตอนนี้กำลังไฟกินอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ผมจะโหลดแค่เฉพาะการ์ดจออย่างเดียวก่อนนะครับ การ์ดจอกินอย่างเดียวเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ตอนนี้ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ drop เมื่อกี้ก่อนที่จะเริ่มโหลดเท่าไหร่ ลืมดูเลย สิบสองจุดสี่ โวลต์อันนี้ถือว่าให้มาสูงมากนะครับ พอมีการโหลดปั๊บนะครับ เหลือ สิบสองจุดสอง โวลต์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สี่ร้อยสามสิบ วัตต์ สบายครับ ใช้คำพูดว่าสบายสบายนะครับผม สวัสดีครับ ชุดน้ำ Ryujin ทรี สามหกศูนย์ ไอ เก้า โหลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เล่น Open World ความร้อนไป เจ็ดสิบแปดสิบ ควรเปลี่ยนซิลิโคนไหมครับ อ่า ไม่จำเป็นครับ แค่นั้นก็ถือว่าเย็นพอตัวแล้วนะครับ นี่คือ power supply ในงบประมาณพันแบงค์เทาหนึ่งใบมีทอน RTX 5070 โหลดไปยังสบายอยู่ สมมุติว่าสมมุตินะครับ สมมุตินะครับ สมมุติ สมมุติผมใช้ Ryzen ห้า Ryzen ห้า มีกี่ core หก core ใช่ป่ะ ผมลอง run ครับ หก core ถ้าใช้กับ Ryzen ห้า โหลด ห้าร้อยสามสิบ วัตต์ครับ โอ้จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สมมุติแบบ Ryzen ห้า แล้วเพราะนี่กินไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ เพราะจริงๆอ่ะร้อย ร้อย ร้อยเจ็ด วัตต์ หนึ่งร้อยสิบ วัตต์ เพราะจริงๆ Ryzen ห้า มันใช้ไฟแค่ประมาณ หกสิบห้า วัตต์เท่านั้น อันนี้ผมลองโหลดไปแบบ สี่ร้อยแปดสิบ วัตต์แล้วอ่ะ ยังสบายอยู่เลยอ่ะเฮ้ยอะไรกันครับนี่อ่ะผมลองเพิ่มเป็น แปด core ครับ ไฟโวลต์ drop ลงมาเหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสองจุดศูนย์เก้า ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีมากๆ ผมรู้สึกไปเองไหมว่าเสียงพี่ก้องจริงเหรอ เสียงก้องเหรอครับ มีคนอื่นก้องไหมครับ สามารถแจ้งผมได้ สามารถบอกผมได้นะครับ ที่ค่อนข้างดีมากๆ ผมรู้สึกไปเองไหมว่าโอเค ก้องจริง โอเค หายก้องยังครับ ใช่ใช่ใช่ก้องจริงก้องจริง ผมลืมปรับ อันนั้นเป็นปรับโหมดหูฟังเสียงดีขึ้นไหมครับ โอ้โห ตั้งนานเพิ่งบอก รีโมทแอร์ผมอยู่ไหน เนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ โหลดไป ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ ยังโหลดได้สบายอยู่นะครับผม อยากไปกันต่อไหมครับ นี่คือ ซี พี ยู กินไฟไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วัตต์เลยนะ แล้วก็การ์ดจอกินไฟไปเท่าไหร่เนี่ย การ์ดจอกินไฟไปเท่าไหร่ไม่รู้อะ จี พี ยู ชิป หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า น่าจะกระซวกไป สองร้อย กว่าวัตต์ได้ เออ เอาว่าทั้งเครื่องตอนนี้ ห้าร้อยยี่สิบ สบายครับ ผม run ไปกันต่อนะครับ สิบ core ครับ หกร้อย โอ้ย หกร้อยยี่สิบ อันนี้คือกินจากรางปลั๊กอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ไฟเลี้ยงอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ห้า โวลต์ครับ ได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะ Power Supply ราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาท Ryzen ห้า เจ็ดพันหกร้อย ถ้าขยับต้องไปตัวไหนหรอครับ ก็แนะนำไป Ryzen เจ็ด เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที ดี ได้เลยครับ ตัวนี้ไทยผลิตเหรอครับ ไม่น่าใช่ไทยผลิตนะครับ น่าจะเป็นของจีนผลิตเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวนี้พี่จีนเก่งครับผม ปีนี้ ซี อี โอ ได้มาทักทายสวัสดีปีใหม่หรือยังครับ อุ้ยยังเลย <laughs> เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย ถามว่ามีลมร้อนไหม ก็รู้สึกนิดเดียวนะครับ โฮ้ย แจ่มมาก ตอนนี้ ซี พี ยู โหลดไป สองร้อย วัตต์แล้วนะ รางปลั๊กโหลดไป หกร้อยยี่สิบแปด วัตต์ จาก power supply ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ถือว่าผ่าน ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ทำไมมันตึงจัง นั่นนะสิครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขอลองหา hardware monitor นิดนึง เดี๋ยวเราอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันดึงค่าอื่นๆไปเท่าไหร่นะครับโหแต่ตัวนี้ผ่านเลยอ่ะ ใช้ได้เลยอ่ะ เอ๋ ลง hardware monitor แล้วนะ อ๋อ อยู่นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ อยากไปต่อเพิ่มสิบ core ไหมแต่เอาจริงๆผมรู้สึกว่าเสียวแล้วนะ แค่นี้ก็เสียว เสียวจนไม่รู้จะเสียวยังไงแล้วนะครับผม อ่ะ run การ์ดก่อน ตุ่ม แล้วเรามาลองดู โวลต์ สิบสอง โวลต์ในนี้ตรงไหม ก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับโวลต์มิเตอร์ผมนะ อันนี้บอกว่าอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์เก้าหก โวลต์มิเตอร์ผม สิบสองจุดหนึ่งหกแปด ก็พอได้นะเนี่ย การ์ดจอมีบอกการ์ดจอไหมอันนี้แรม อันนี้ เอส เอส ดี นี่การ์ดจอ การ์ดจอกินไฟเต็มที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ มัน limit ไว้ สองร้อยห้าสิบ อยากลองต่อ สิบสอง สิบสอง จะดับไหมเนี่ย ดับอันนี้ก็ช่างมันแล้วนะ ถ้ามันระเบิดก็ถือว่าเอา สิบเอ็ด ก่อน ถ้ามันระเบิดก็ถือว่ามันสุดยอดแล้วนะครับผม ป๊าบ สิบเอ็ด core หกร้อยสามสิบ วัตต์ โอ้โห พระเจ้าจอร์จ เกินเบอร์เกินใจอยากต่อ สิบสอง เลย ถ้ามันดับก็ถือว่ามันมันสุดยอดของมันแล้ว ตอนนี้แอบเสียวครับ สิบสอง core หกร้อยยี่สิบหก วัตต์ เฮ้ย มันจะ run ได้โหดเกินปุยมุย จะมีคลิปที่ประกอบคอมให้น้องที่ได้รางวัลในวันเด็กไหมครับ มีครับ มีมี เฮ้ย สุดยอด สวัสดีคุณฮานาโกะครับ จริงเหรอ ได้ขนาดนี้เลยเหรออ่ะลอง สิบสี่ core ต่อ จะไปถึง หกร้อยห้าสิบ วัตต์ไหมเนี่ย มันก็เริ่มตันๆแล้วอะหกร้อยสามสิบ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอเคพอละ เอาจริงๆผมไม่คิดว่ามันจะได้ขนาดนี้เลยเนี่ย แหมพอแล้วแต่ต่อ ยี่สิบ core แล้วกัน โอ้โหมันเหมือนโดน limit อะไรไว้สักอย่างแล้วได้แค่นี้ จบ โอ้โหรับรู้ได้ถึงความร้อนที่เพิ่มขึ้น ไม่ต่ำกว่า สิบสอง โวลต์ อยู่ประมาณ สิบสอง โวลต์กำลังพอดี คือมันไม่มีตัวชดเชยแรงดันไฟให้ แต่เขาจ่ายมาเวอร์ไว้ก่อน สิบสองจุดสี่ แล้วพอโหลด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 จนเหลือประมาณ สิบสอง จบติด limit ที่ดึงกระแสไฟแล้ว ผมคิดว่าสายไฟแค่นี้ก็น่าจะเริ่มร้อนแล้วนะครับผม เพราะว่ามันใช้งานได้แบบเกินตัวไปมาก ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง power supply ที่น่าสนใจมากได้ แปดสิบ plus ด้วยนะครับ ตัวที่ผมเป็นลูกรักของผมอ่ะ มันไม่รองรับ แปดสิบ plus แต่ตัวนี้มี แปดสิบ plus นะครับ แถมราคาถือว่าดี รับประกันก็มีนะครับ ดังนั้นใครที่แบบว่าต้องการหา power supply แจ่มๆ เอาไปใช้กับพวก Ryzen เจ็ด กับ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ryzen เจ็ด กับ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Ti ผมว่า ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ เรียบร้อยสามารถใช้งานได้ แต่ถ้าคุณจะเอาสบายใจเลยก็ เพิ่มมานิดนึง หกร้อยห้าสิบ วัตต์ เพราะว่า หกร้อยห้าสิบ วัตต์ราคาก็ไม่ได้กระโดดสูงไปมาก ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจมากก็ลองดูแล้วกันนะครับ วันนี้ผมมาลองเชือด power กันแบบ เอาสดๆอ่ะ คือแบบพังก็พังในไลฟ์ระเบิดก็ระเบิดในไลฟ์เพราะไลฟ์สดมันตัดต่อไม่ได้นะครับผมก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันได้ตามนี้ก็ลองดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะจ๊ะเนี่ย YouTube ดูกัน สองร้อย กว่าคนกดไลค์ยี่สิบสี่ คนขอคนละหนึ่งไลค์ส่วน Facebook กดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปแล้วครับผมพรุ่งนี้เจอกันวันอาทิตย์ อาทิตย์นี้มียาวๆอังคารถึงศุกร์เลยไปแล้วครับผมสวัสดีครับ